สอง
สองอ่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่เต้ยตอนนี้อัปเดตก่อนไม่ได้เจอนานมากเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ถ่ายละครหรือหายไปทำอะไรคะลูก
ก็ถ่ายละครค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่สองเรื่องเลยค่ะ
เออก็เลยคิวเต็มเลยตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็แบบไม่ได้ออกอีเวนต์อะไรที่ไหนเลยค่ะ ถ่ายละครอย่างเดียว แล้วก็งานเนี้ยก็คือเป็นงานแรกที่แบบมาออกอีเวนต์ในช่วงแบบนานมาก
เออ ก็คืออยู่กองละครมาตลอดหลายเดือน
ๆ ใช่ค่ะ ก็อยู่มาแบบ ประมาณหกเดือนอะไรอย่างงี้แล้วค่ะสองเรื่องเลยใช่
เกิดอะไรขึ้นบ้างคะในกองละครนอกจากได้งานแล้วมันมีแบบความรักเกิดหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
จะถามอะไรเหรอ
เข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
จะเข้าประเด็นแล้วใช่ไหมเข้าประเด็น
จะเข้าแล้วนะเฮ้ยตื่นเต้น
เออ นอกจากนอกจากเรื่องงานแล้วมันแบบมีความรักเกิดในกองละครหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ ความรักเกิดในกองละครไม่มีค่ะใช่
อ่า
หรือว่าไปเกิดกองอื่น
เพราะว่า อาจจะว้าย
แล้ว
ค่ะ
กดกดที่ไหนจ๊ะ
รักเกิดที่ไหนเหรอคะ
จ้า
อืม
ก็ ที่ไหนดีอ่ะ
เอออ่ะคิดให้ดี
ก็จริงๆคือ อันนี้คือเราเข้าเรื่องแล้วเนาะ
เข้าแล้วค่ะ
เข้าเรื่องแล้วค่ะ
เข้าเรื่องแล้วใช่
เอาเลย
ใช่ค่ะเข้าแล้วค่ะ
ไหมคะ ก็เห็นว่าเหมือนไปถามทุกคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ
ก็รู้สึกว่าโอ้ประเทศไทยมีคนนั้นเยอะมากเลยแล้วก็เหมือนไปสืบมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นใครใช่ไหม
เออ เออเปิดวาร์ปไปแล้ว
ก็เปิดวาร์ปไปแล้ว ก็ตามนั้นเลยค่ะ ใช่แล้วก็ไปเจอจริง
เออ
ๆ เจอพี่เขาตั้งแต่ นานมากๆแล้วค่ะ เคยทำงานด้วยกันเขา
อืม
เอ่อ ที วี ซี ที่เขากำกับเรื่องแรก
อ่า
ในงานของเขาก็คือเขากำกับเตยใช่คือแบบเจอกันเมื่อแบบอุ้ยเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
อ๋อ แล้วมันเริ่มคลิกกันตอนไหนอะครับเตยถึงถึงเริ่มแบบเออศึกษากันคุยกันอะไรเงี้ย
ก็เพิ่งได้มาแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงแบบปลายปีต้นปีอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามีแม่สื่อแม่ชักจริงไหม
ไม่มีค่ะ
เป็นการคุยกันเอง
ไม่มีไม่มีแม่สื่อแม่ชักอะไรเลย เพราะว่าคอนไม่ได้บอกใครเลยค่ะ ไม่มีใครรู้
แต่เพื่อนเราก็รู้นะอย่างแต้วอย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้วว่าเออเป็นใครอะไรเงี้ย
ค่ะ รู้หลังๆแล้วค่ะใช่
เออ
เพราะว่าเต้ยก็แบบเอออยากค่อยๆดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆคุยไปก็เลยแบบ ยังไม่ได้แบบเล่าให้ใครฟังเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ค่อยอย่างพี่แต้วอะไรเงี้ยก็รู้แบบ
อืม
ช่วงแบบ
ท้ายๆแล้ว
ท้ายๆใช่เพราะว่านางก็แบบใครอ่ะคุยกับใครอ่ะอะไรเงี้ยถามจนแบบอ่ะอ่ะบอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ โอ๊ยเอ้าแต่ว่าตอนนั้นแต้วบอกแต้วเขาไม่ค่อยอยากรู้เรื่องของเพื่อนเท่าไหร่เขาเลยไม่ค่อยถามแต่จริงๆแล้วคือเขาเขาเป็นคนถามขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เหรอคะ เขาแกล้งมากเลยอ่ะเขาแบบเนี่ยรู้แล้วนะว่าใครเต้ยแบบรู้ได้ไงอ่ะเต้ยไม่ได้บอกใครเลยอะไรเงี้ยคือนางแบบเหมือนแบบลองเชิงอะไรเงี้ยเราถามเล่นๆ
เออ เออ อ่าหลอกถามเรา
ใช่หรอกค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือความชัดเจนหรือว่าสถานะมันขนาดไหนล่ะคะเตย
ชัดเจน
อืมก็ ก็เป็นก็เป็นแบบว่าคนที่แบบ
แฟน
ก็อะไรอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ก็แฟน
อ๋อแฟนเนาะเรียกแฟนได้ชัดเจนนะเนาะ
คือเต้ยรู้สึกว่า ก็เหมือนแบบศึกษากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า โตแล้วด้วยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออเรื่องพวกนี้มันเหมือนกับ เราต้องคุยต้องรู้จักกันไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันไม่ได้นิยามใช่ไหมครับผมหมายความว่าเราไม่ได้ fix ว่าแบบเฮ้ยจะต้องแบบสถานะนี้อะไรเงี้ยคือเหมือนคุยไปก่อนเรื่อย
ก็คุยไปเรื่อยๆค่ะ แต่มันก็โตๆแล้วอะค่ะ คือไม่ได้แบบมีการขออะไรเป็นกิจลักษณะอะไร
ๆอ่า
แต่ว่าเออเราก็เหมือนคุยกับพี่เขาอยู่ คนเดียวเนี่ยแหละแล้วก็คุยกันมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้ว
ก็เรียกว่าแบบรู้กันแหละว่าคือเป็นแฟน
ก็อะไรอย่างนั้นก็ได้
<laughs> เออ
ค่ะ อ่า ปกติอ่ะจะไม่ได้เป็นคนพูดเองไงมันจะมีคนมาช่วยตอบพี่ไปถามเขาได้ไหมคะ
เออ เอออันนี้ตอบให้ก็คือว่าเรียกสถานะแฟนแล้ว
อ่า
ใช่
ก็ได้ค่ะก็ได้
เออ ซึ่งความความมั่นใจอะไรคะเต้ยที่แบบว่าหมายความว่า คนนี้แบบเออคุยกับเขาแล้วถูกคอแบบว่าค่อนข้างแบบ น่าจะไปด้วยกันได้แล้วถึงแบบตัดสินใจคุยกับเขายาว
ก็คงเป็นเรื่องความสบายใจค่ะใช่อันดับแรกเลยก็คือรู้สึกมันเป็นความสบายใจแล้วตัวพี่เขาเองอ่ะคือเต้ยก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งแล้วก็แบบขยันทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นเขามาตั้งแต่แบบตั้งแต่ที่เราแบบเหมือนเราโตมาพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เหมือนแบบสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบบิวบริษัทมาเป็นแบบอะไรของเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออ เออ เออบริษัทชื่ออะไรนะคะ
เอ่อ Triple Eight Creation ค่ะเป็นแบบ Production House อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อันอันนี้โทษทีเต้ยเจอเขาในกองพี่เคน ที่มาเจอกันอีกทีนึงอ่ะ
จริงๆอะรู้จักเขาตั้งแต่กองก่อนหน้านั้นอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วมาเริ่มสานสัมพันธ์ก็คือเจออีกทีก็คือกองพี่เคนเพราะเขามากำกับในกองพี่เคน
ใช่ค่ะแต่ว่าหัวหน้าไม่รู้
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
หัวหน้าไม่ได้แนะนำเหรอ
ก็ไม่ได้บอกหมายถึงว่าก็เออคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้บอกแต่ว่าค่อยตอนเนี้ยรู้แล้วค่ะบอก
เออ
แสดงว่าหัวหน้า
บอก
เออ
ก็รู้ความทุกคน
ก็รู้แบบช่วงหลังๆที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเออก็เริ่มแบบก็น่าจะคุยกับคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้ว feedback หัวหน้าเขาว่าไงบ้าง
ค่ะก็ก็เริ่มบอก หัวหน้าก็ไม่ได้ว่าไงค่ะหัวหน้าเขาก็ แล้วแต่เราอยู่แล้วค่ะ
แล้วตอนเจอกันในกองอย่างเงี้ยเราแบบยังไงฮะ เราไม่เขินกันหรือว่าเราแบบ
หรือว่ามันจะต้องแบบเก็บเป็นความลับรู้กันสองคน
หนึ่งสองสามเออ
ใช่ใช่
เต้ยเหมือนละครเลยนะ
เหรอ
ใช่ค่ะคือแบบก็คือมันจะมีแบบเดี๋ยวมีแก๊งเพื่อนๆไปออกด้วยอะไรเงี้ยไป
เออใช่
เออ
ไปไปในซีนนั้นอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
ไม่บอกใครเลย
อ๋อใช่มันต้องมีแก๊งของเราไปด้วยดิ
เออ
ใช่ใช่ค่ะก็แบบทำเป็นเงียบๆอะไรเงี้ยไม่บอก
ทำไมเราถึง เออ ทำไมเราถึงที่แบบว่าเงียบแม้แต่เพื่อนสนิทเราเนี่ยเราก็ไม่บอก
ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่ายังไม่อยากให้เหมือนแบบมัน distract การทำงานอะไรอย่างนี้ของเขาด้วยค่ะก็เลยแบบเงียบๆยังไม่ได้พูดกับใคร
เออ
อ่ะแล้วเขากล้ากล้าสั่งเราเหรอหมายถึงว่าเต้ยต้อง action อย่างนี้นะเอ้ยเต้ยอย่างนี้เขา
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่เคนค่ะเขาจะดูแบบเรื่องภาพเรื่องอะไรแบบนี้ถ้าเป็น acting อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นพี่เคน
อ๋อแสดงว่าในซุปตาเราก็ต้องมุมสวยสุด
อืม
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
เออตอนตอนนี้คือระยะเวลามันกี่เดือนคะห้าหกเดือนแล้วใช่ไหมคะที่คุยกัน
ไม่ไม่ค่ะก็เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีเออ
ใช่ใช่
ซึ่งจะเปิดตัว opening หรือว่าอะไรยังไงไหมคะเต้ย
ใจเย็นๆก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาช็อกค่ะเดี๋ยวเขาตกใจ
เหรอ แล้วพอมัน
แค่แค่มีคนมาแบบมีแบบคนนั้นมาตามสืบแล้วแบบอีกแป๊บนึงมีข่าวเขาขึ้นมาแล้วเป็นแบบเหมือนเป็นแบบข้อมูลเขามาเป็นหน้าเขายังแบบตกใจเลยอะหนูยังตกใจเลยว่าเออประเทศไทยนี่มีคนนั้นเยอะมากเลยนะเก่งมาก
เออ เออ แล้วเขาเขาได้คุยกับเราไหมว่าเขาตั้งรับยังไง เพราะอย่างเขาแบบไม่ได้เป็นคนแบบ ไม่ได้เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยเนาะจู่ๆแบบเป็นที่พูดถึงแล้วพอเราเขาคบกับเรา
เขาอะไม่ค่อยพูดอะไรค่ะเพราะเขาไม่รู้ว่ามันจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเต้ยก็จะแบบต้องคอยแบบเล่าให้เขาฟังว่ามันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ มาอยู่วงการเดียวกันอย่างเงี้ยอะพอเพื่อนรู้แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนรอบตัวหรือเพื่อนๆแซวกันแค่ไหนคะเต้ย
ก็แซวค่ะ <laughs> ก็แซวก็แซวค่ะแต่ก็เขาก็แบบชิลๆแหละอะไร
เออ
อย่างล่าสุดก็คือไปต่างประเทศมาด้วยกัน
อ่าใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมันดูแบบเต้ยดูสดใสมากเพราะหลายคนบอกเป็นทริปแบบว่า
หรอสนุกดีเหมือนแบบมีเพื่อนที่ไปเที่ยวแล้วก็ชอบอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไป museum ไปดู art ไปช้อปปิ้งอะไรก็เหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีจังเลย
แสดงว่าไลฟ์สไตล์เราทั้งคู่ก็คือค่อน match match กันเลย
ไม่ต้องปรับ เลย
คือถามว่าต้องปรับไหมอ่ะเต้ยเต้ยคิดว่าคนทุกคนมันต้องมีปรับกันอยู่แล้วละค่ะแล้วก็เหมือนแบบมันต้องใช้เวลาอีกอีกยาวเลยอ่ะกว่าเราจะแบบเออเรียนรู้กันหรือว่าอะไรแต่การไปต่างประเทศก็ก็ดีเหมือนกันค่ะ
อืม
มันรู้สึกไงบ้างคนจับตาความรักครั้งใหม่ของเราทุกครั้งที่
เออ
รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ใช่เนี่ยก่อนจะมาแบบอุ๊ยตื่นเต้นจังเลยไม่ได้
ยังตื่นเต้นอีกเหรอ
เออ
สัมภาษณ์นานเลย
เออแต่ก็ไม่ไม่กดดันถูกไหมเต้ยหมายความว่า
เออ ไม่เร่งรีบ
คู่เราก็ไปเรื่อย
ไม่กดดันเลยค่ะแล้วก็ไม่ไม่เร่งรีบเรื่อยๆแล้วก็รู้รู้สึกว่าเหมือนแบบเออถ้าเรามีความสุขมันก็มันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเออ
แสดงว่าทุกวันนี้ก็คือมีความสุข
ก็ happy ดีค่ะ
อ่า
รวมแก๊งเฟอร์บี้ไหมคะ มีโอกาสรวมแก๊งเฟอร์บี้ไหมคะ
ยังยังไม่ได้พาไปเจอเลยค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมีโอกาสเนอะถ้าอนาคตเขามีการรวมคู่กันนะเนาะ
เดี๋ยวขอทำใจก่อน
หรือมีหรือมีการเตรียมมาเตรียมแนวทางในการที่ต้องเจอแก๊งเรา
<laughs> ไม่ก่อนหน้านี้เขามีแบบชวนชวนแต่ว่าโอ๊ยยัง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 
เออ
แบบเขินยังเขินอยู่ค่ะ
แต่อีกด่านหนึ่งที่แบบ
จริงๆว่าเต้ยว่าใครน่ากลัวที่สุดในแก๊งเฟอร์บี้ที่จะรู้สึกแบบว่าเป็นโคนันสุด
ใครที่โคนันสุดเหรอคะ
ที่ ไม่ที่เวลาไปเจอแล้วต้องแบบว่าโดน
พี่เซนพี่เซน
อ๋อ เออ
แบบใครอะคุยกับใครอะ
เออแล้วอย่างนี้คือเขาผ่านด่านก็คือพาไปที่บ้านแล้วเจอแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเต้ยเรียบร้อย
ก็มี เจอค่ะเจอที่บ้านเจอคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่ะโอเค
ก็ก็ดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ